ซึ่งการเป็นปลาเล็กในบ่อใหญ่อย่างที่ผมบอกฮะนั่นก็ทำให้การไปเล่น ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนครั้งแรกในชีวิตของเขาเนี่ย เขาจบด้วยการเป็นดาวซัลโวฮะแม้ทีมชาติไทยในปี 2008 เนี่ยจะคว้าเพียงแค่รองแชมป์ก็ตามแต่เด็กอายุ 20 ปีอย่างธีรศิลป์ แดงดาประกาศศักดาเป็นหนึ่ง ในดาวซัลโวของระดับอาเซียนซะแล้ว
Main Stand Stories Beyond บอลไทย เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทย by จอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์
สวัสดีครับ อยู่กับผมจอห์นกระจรยศโชคธนเศรษฐ์และนี่คือรายการ Beyond Ballthai เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยทาง YouTube ของ Main Stand Thailand วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านไปพบกับหนึ่งในนักเตะที่เพิ่งคว้าดาวซัลโวมาได้สำเร็จในการแข่งขันฟุตบอล AFF Suzuki Cup 2020 ซึ่งก็คว้าแชมป์กับทีมชาติไทยมาหมาดๆนั่นเอง ผมจะเล่าเรื่องราวของธีรศิลป์ แดงดาครับเพราะนอกจากการคว้าดาวซัลโวมาครองได้เป็นดาวซัลโวร่วม ในการแข่งขันในครั้งนี้ฮะ นอกจากการคว้าดาวซัลโวแล้วนี่คือดาวซัลโวครั้งที่ 4 ของเขาครับ 4 ครั้งจาก 5 สมัยที่เขาลงสนามได้ดาวซัลโวถึง 4 สมัยครับ และนอกจากการคว้าดาวซัลโว 4 สมัยแล้วเนี่ยนี่คือนักเตะที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดตลอดกาลของศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนครับถึง 19 ประตูมากที่สุดไม่มีนักฟุตบอลในอาเซียนคนไหนเคยทำได้ถึงขนาดนี้มาก่อนฮะ ซึ่งย้อนกลับไปในครั้งแรกที่เขาคว้าดาวซัลโวได้มันเกิดขึ้นเมื่อปี 2008 ครับ ธีรศิลป์ แดงดาเกิดเมื่อปี 1988 ตอนนั้นคว้าดาวซัลโวอาเซียนครั้งแรกเขาอายุเพียงแค่ 20 ปีฮะทำไมธีรศิลป์ แดงดาถึงกลายเป็นนักกีฬาฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่มากๆในอาเซียน อะไรที่ทำให้ตัวเขานั้นอยู่ยงคงกระพันแล้วก็ยังมีความแข็งแกร่งยังยิงประตูได้แล้วก็อันตรายเหลือเกินในระดับอาเซียน 14 ปีผ่านไปไม่มีอะไรที่จะทำอะไรเขาได้วันนี้ผมจะไปเจาะลึกครับเจาะลึกว่าทำไมเขาถึงกลายเป็นปลาใหญ่ในบ่อเล็กอย่างอาเซียนเหลือเกิน เมื่อกี้ผมทิ้งท้ายไว้ด้วยคำว่าปลาใหญ่ในบ่อเล็กครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้ครับผมจะมาเปรียบเปรยธีรศิลป์ด้วยสำนวนของอเมริกันครับ ที่บอกไว้ว่า big fish in a small pond ซึ่งหมายถึงปลาใหญ่ในบ่อเล็กนั่นเองมันเป็นสำนวนที่มีความหมายว่าการที่ใครสักคนหนึ่งฮะ มีความยิ่งใหญ่มากๆในพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องเป็นพื้นที่ใหญ่ไม่จำเป็นต้องเป็นพื้นที่ที่ทุกคนทั่วโลกรู้จักแต่คนคนนี้เนี่ยสามารถที่จะครองใจ มีความสามารถเพียงพอที่จะครองใจคนในพื้นที่ที่นี้ได้เป็นอย่างดี นี่คือสิ่งที่ธีรศิลป์แดงดาเป็นในระดับอาเซียน แต่กว่าที่เขาจะเป็นปลาใหญ่ในบ่อเล็กอย่างอาเซียน เขาเคยไปเป็นปลาเล็กในบ่อใหญ่มาก่อน เขาเคยไปท่องโลกมาก่อน เขาเคยไปร้องไห้ที่ประเทศอื่นมาก่อน เขาเคยไปผิดหวังมาก่อน เขาเคยไปเจอกับสภาพที่กดดันมาก่อน เขาเคยไปเจอกับความพ่ายแพ้มาก่อน ซึ่งวันนี้ผมจะขอเล่าเรื่องราวการเป็นปลาเล็กในบ่อใหญ่ของธีรศิลป์ในแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละช่วงอายุของเขา ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวเขานั้นกลายเป็นปลาใหญ่ในบ่อเล็ก ไม่ว่าจะกลับมาลงสนามในระดับอาเซียน ในอายุแค่ไหนก็ตาม เขายังกลายเป็นปลาใหญ่อยู่เสมอ จุดเริ่มต้นของการเป็นปลาเล็กในบ่อใหญ่ของเขาเริ่มต้นตั้งแต่เด็กฮะ ธีรศิลป์แดงดาเนี่ยตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาติดทีมชาติไทยในทุกช่วงอายุมาตั้งแต่เด็ก แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่สามารถที่จะ พาตัวเองออกจากวังวนวังวนหนึ่งได้นั่นก็คือคำพูดที่ถูกดูถูกว่าเด็กเส้น เพราะนี่คือลูกชายของอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย แล้วก็เป็นอดีตนักฟุตบอลของทหารอากาศ นั่นก็คือประสิทธิ์แดงดานั่นเอง หลายต่อหลายคนก็มองว่า หนุ่มที่ตัวเล็กผอมบางเล่นกองหน้าคนนี้ เป็นเพราะคุณพ่อฮะ เป็นเพราะการที่คุณพ่อนั้นเป็นอดีตนักฟุตบอล นั่นก็ทำให้ตัวเขานั้นได้โอกาส ไม่ว่าจะเป็นติดทีมชาติไทยชุดเยาวชนแทบทุกชุด รวมไปถึงติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็ได้ลงสนามในศึกฟุตบอลลีกล่างกับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ ในอดีตอย่างสโมสรราชประชา และหลังจากนั้นก็มาอยู่กับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด ซึ่งสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ย ช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่รวมซูเปอร์สตาร์ของประเทศไทยไว้มากมาย ช่วงเวลานั้นฮะเป็นช่วงเวลาที่ธีรศิลป์แดงดาเนี่ยอายุเพียงแค่ประมาณ 17 ปีเท่านั้น เขากลับได้รับสิ่งเหล่านี้ไปอยู่กับตัวฮะไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการลงสนาม โอกาสในการติดทีมชาติไทยชุดเยาวชน โอกาสในการติดทีมชาติไทยชุดซีเกมส์ทั้งที่อายุเพียงแค่ 17-18 ปี โอกาสในการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่นี่ก็เริ่มต้นตั้งแต่ 19 ปีด้วยซ้ำ รวมไปถึงโอกาสในการเล่นเอเชียนคัพครับในปี 2007 ตอนนั้นเขาอายุเพียงแค่ 19 ปี นี่คือรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันเอเชียนคัพ 2007 ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ย มันคือจุดเริ่มต้นของการเป็นปลาเล็กในบ่อใหญ่ของธีรศิลป์แดงดา มันเริ่มต้นที่นี่ฮะ ที่ประเทศไทยธีรศิลป์แดงดา อายุเพียงแค่ 17 18 19 และก็ได้รับอย่างที่ผมบอก มันไม่ใช่แค่เรื่องของในสนามที่เขาจะสร้างกระดูกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จากการที่จะได้ซ้อมกับทีมระดับเมืองทอง ได้เจอกับนักเตะทีมชาติ ได้ซ้อมกับรุ่นพี่ทีมชาติ ได้เจอกับกองหลังระดับทีมชาติ ได้ไปแข่งขันที่ต่างประเทศ ได้เจอกับนักกีฬาต่างประเทศ ได้เจอกับทีมชาติชุดใหญ่ของแต่ละประเทศ ได้เจอประสบการณ์มากมาย เลเวลของเขานั้นอัพขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จากการที่เขานั้นกลายเป็นปลาเล็กที่อยู่ในบ่อใหญ่บ่อทีมชาติ บ่อไทยลีก ในวัยเพียงแค่ 17 ปี ซึ่งยังเรียนหนังสืออยู่ นั่นคือปลาเล็กในบ่อใหญ่ครั้งแรกของธีรศิลป์แดงดา และครั้งที่2ครับ ที่ผมรู้สึกว่าสามารถนำมาเปรียบเปย การเป็นปลาเล็กในบ่อใหญ่ที่ทำให้เขากลายเป็นปลาใหญ่ในบ่อเล็กได้ ซึ่งการเป็นปลาเล็กในบ่อใหญ่อย่างที่ผมบอกฮะนั่นก็ทำให้การไปเล่น ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนครั้งแรกในชีวิตของเขาเนี่ย เขาจบด้วยการเป็นดาวซัลโวฮะแม้ทีมชาติไทยในปี 2008 เนี่ยจะคว้าเพียงแค่รองแชมป์ก็ตาม แต่เด็กอายุ 20 ปีอย่างธีรศิลป์แดงดา ประกาศศักดาเป็นหนึ่ง ในดาวซัลโวของระดับอาเซียนซะแล้ว นั่นคือการที่เขาเนี่ย ได้รับโอกาสในการเดินทางไปประเทศอังกฤษไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งในสมัยนั้นครับมีคุณทักษิณชินวัตรเป็นเจ้าของทีม โดยธีรศิลป์แดงดาเนี่ยได้เดินทางไปแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมกับนักเตะไทยในระดับทีมชาติไทยอีก 2 คนครับซึ่งเป็นรุ่นพี่ของเจ้ามุ้ยนั่นก็คือเกียรติประวุฒิสายแวว แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นแบ็คขวาดีกีแบ็คขวายอดเยี่ยมของศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2007 ในรอบแรกนั่นก็คือสุรีสุขะนั่นเอง ซึ่งการเดินทางไปประเทศอังกฤษไปเผชิญหน้ากับความยากลำบากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษา การปรับตัวในเรื่องของอาหาร สภาพความเป็นอยู่ที่ประเทศอังกฤษที่เขาไม่เคยไปอยู่นานๆ ไม่เคยเจอในเรื่องของสภาพอากาศในเรื่องของอาหารภาษาการปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมการปรับตัวกับทุกอย่างฮะมันทำให้เด็กคนหนึ่งครับอย่างธีรศิลป์เนี่ยที่อายุประมาณ 18 19 20 มันเจอกับสภาพที่โหดร้ายมากๆฮะ ที่เขาจะต้องผ่านไปให้ได้ หลังจากนั้นครับธีรศิลป์ก็ถูกปล่อยตัวไปอยู่กับลีกสวิตเซอร์แลนด์กับทีมสโมสร Grasshopper Zurich ซึ่งเป็นสโมสรพันธมิตรของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลานั้น การไปอยู่กับ Grasshopper Zurich ในสวิตเซอร์แลนด์อันนี้ยิ่งหนักเลยฮะ เปลี่ยนจากประเทศอังกฤษไปเป็นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งการใช้ชีวิตมันก็จะยากขึ้นไปอีกครับ นั่นทำให้ธีรศิลป์แดงดาเจอกับปัญหาที่ นักฟุตบอลหลายต่อหลายคนทั่วโลกในการเดินทางไปเล่นที่ต่างประเทศเจอฮะนั่นก็คือโรค homesick นั่นเองหรือว่าการคิดถึงบ้าน หลังจากนั้นครับ1ปีเต็มที่ธีรศิลป์แดงดาเดินทางออกนอกประเทศไทย ไปโลดแล่นอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงกราสฮอปเปอร์ซูริกผู้คนมากมายในวงการฟุตบอลไทยแฟนบอลไทยมองว่านี่คือเด็กเส้นที่ได้รับโอกาสมากกว่าคนอื่นๆผู้คนมากมายในวงการฟุตบอลไทยรวมถึงแฟนบอลไทยหลายท่านมองว่านี่คือเด็กเส้นฮะที่ได้รับโอกาสมากกว่าคนอื่นๆแล้วก็ได้รับประสบการณ์ที่คนอื่นๆควรจะได้รับแล้วก็รู้สึกว่านี่คือการที่เด็กคนหนึ่งเดินทางออกไปที่ต่างประเทศแล้วมันเสียประโยชน์ เปล่าประโยชน์ทำไมไม่เอานักเตะที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วทำไมไม่เอานักเตะที่โด่งดังอยู่แล้วซึ่งธีรศิลป์ แดงดา เก็บประสบการณ์เหล่านั้นเอาไว้เก็บความรู้สึกที่เขาโดนดูถูกเอาไว้ฮะเก็บความรู้สึกที่เขาโดนปรามาสที่เขาโดนตั้งคำถามเอาไว้ แล้วก็ตอบมันมาด้วยผลงานหลังจากนั้นเขากลับมาหลังจากนั้นครับเขากลับมาอยู่กับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็สร้างสิ่งที่ทุกคนได้เห็นแล้วว่าเขาทำอะไรได้บ้างกับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดในเวลานั้นแล้วก็สร้างตำนานกับสโมสรกิเลนผยองครับในวัย 24 ปีในปี 2012 เขาคว้าแชมป์ไทยลีกกับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดเป็นแชมป์ไร้พ่ายครับในเวลานั้นเนี่ยมีดูโอเกมรุกของเมืองทองที่แฟนบอลกิเลนผยองชอบมากๆครับนั่นก็คือดูโอธีรศิลป์ แดงดากับมาริโอยูรอฟสกี้นั่นเองครับภายใต้เฮดโค้ชนั่นก็คือยอกก้าสลาวิซ่าโยคาโนวิชการคว้าแชมป์ไร้พ่ายกับเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็ด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม ทำให้ธีรศิลป์ แดงดาถูกยกให้เป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยทันทีฮะและกลายเป็นนักเตะกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบันสิ่งที่เขาทำได้ที่ประเทศไทย ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยไปล้มเหลวที่ต่างประเทศนั่นก็เป็นเพราะว่าการที่เขาไปอดทนเป็นปลาเล็กในบ่อใหญ่ฮะแล้วก็ไปเอาประสบการณ์ไปเอาความรู้สึกไปเอาความอดทนไปเอาความสามารถไปเอาศักยภาพไปเรียนรู้น้ำไม่เต็มแก้วและนำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมาใช้มาปรับใช้กับไทยลีกหลังจากนั้น ซึ่งหลังจากกลับมาเล่นที่ไทยลีกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พัฒนาตัวเองจากการเป็นปลาเล็กในบ่อใหญ่ที่ไทยลีกจนกลายเป็นปลาใหญ่ในบ่อเล็กที่ไทยลีกแล้วก็คว้าแชมป์ กับเมืองทองยูไนเต็ดได้แล้วเนี่ย หลังจากนั้นครับในปี 2014 ธีรศิลป์ แดงดาก็ตัดสินใจ กลับไปที่ลีกยุโรปอีกครั้งหนึ่งยอมไปเป็นปลาเล็กในบ่อใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับโดยจุดเริ่มต้นของการกลับไปที่ยุโรปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่เขาเนี่ยไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสรแอตเลติโกมาดริดซึ่งถือว่าเป็นสโมสรยักษ์ใหญ่ของประเทศสเปน แต่ท้ายที่สุดเขาก็ไม่สามารถที่จะผ่านการทดสอบฝีเท้าได้ แล้วก็ต้องกลับมาที่ประเทศไทยแต่หลังจากนั้นครับสโมสรอัลเมเรียหนึ่งในสโมสรของลาลิก้าสเปนก็จัดการดึงตัวธีรศิลป์ แดงดาไปอยู่กับสโมสรอัลเมเรียในลาลิก้าสเปนเมื่อปี 2014 ท่ามกลางความดีใจของแฟนบอลไทยมากมายเพราะนี่คือนักเตะคนแรกของประเทศไทยครับที่เซ็นสัญญากับสโมสรในลีกสูงสุดของประเทศสเปนเมื่อปี 2014 ที่ผ่านมา และแน่นอนครับ การย้าย จากการเป็นสตาร์ที่ประเทศไทยที่ไทยลีกการเป็นปลาใหญ่ในบ่อเล็กที่ไทยลีกไปเป็น no one ไปเป็น nobody ไปเป็นนักเตะธรรมดาธรรมดาที่ลาลิก้าสเปนที่ไม่มีใครรู้จัก มาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แน่นอนสิ่งที่ธีรศิลป์ต้องเจอครับเขาไม่ได้เจอในสิ่งที่เขามีทุกอย่างในประเทศไทยเขาไปเจอความกดดันเขาต้องไปเริ่มต้นใหม่กับลีกใหม่ เขาต้องไปเจอกับภาษาที่แตกต่างเขาต้องไปเจอเพื่อนร่วมทีมที่มีบ้างที่ไม่ยอมรับในตัวเขาเขาต้องไปเจอคู่แข่ง ที่แข็งแกร่งกว่าคู่แข่งในไทยลีกเขาต้องไปเจอเพื่อนร่วมทีมบางคนที่ไม่ได้มองเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมแต่มองเขาเป็นคู่แข่งขันในด้านอาชีพการงาน เขาต้องไปเจอการแข่งขันที่สูงมากมันจบลงด้วยการที่เขาได้ลงสนามเพียงแค่น้อยนิดครับและคิดว่าตัวเองนั้นเป็นส่วนเกินของทีมเขาบอกกับเราครับว่าเขารู้สึกแย่เขาไม่สามารถที่จะสื่อสารใดๆได้เลยมันรู้สึกว่าตัวเองนั้นด้อยไปหมดเวลามีนัดหมายอะไรเขามักจะคลาดเคลื่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาฟังไม่ได้อ่านไม่ได้ฮะภาษาสเปนยังเป็นอะไรที่ใหม่มากๆกับเขามันมีบางครั้งครับที่ทุกคนนัดไปที่หนึ่งแล้วเขาก็ไปผิดเวลาผิดสถานที่ มีงานเลี้ยงค็อกเทลครั้งหนึ่งฮะที่เขาจำได้ดีเขาบอกว่างานเลี้ยงนั้นทุกคนดูสนุกมากๆแต่เขายืนอยู่คนเดียว เขายืนอยู่คนเดียวท่ามกลางงานเลี้ยงของผู้คนทั้งที่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งในทีมเหมือนกันนะนี่คือสิ่งที่ธีรศิลป์ แดงดาเจอในช่วงแรกๆที่เขาอยู่กับอัลเมเรียแต่หลังจากนั้นเขาก็เริ่มปรับตัวได้ฮะ ปรับตัวได้เริ่มมีเพื่อนและหลังจากนั้นครับในวันที่5ธันวาคม 2014 ในศึกโกปาเดเลฮะ6เดือนให้หลังจากที่ธีรศิลป์ แดงดาย้ายทีม เขาได้ลงสนามในเกมนั้นครับในเกมโกปาเดเลที่เจอกับเรอัลเบติสและสามารถยิงประตูได้ซึ่งเป็นประตูที่แฟนบอลไทยต้องจารึกเลยฮะ ว่านี่คือนักเตะคนแรกที่สามารถทำประตูให้กับทีมในระดับลีกสูงสุดของประเทศสเปนได้แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่บอลถ้วยแต่นี่คือบอลถ้วยที่ยิ่งใหญ่มากๆแต่แม้ว่าธีรศิลป์ แดงดาจะกลายเป็นนักเตะไทยคนแรกที่ได้ลงสนามในศึกลาลิก้าสเปนกับสโมสรอัลเมเรีย รวมถึงสามารถเป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่ยิงประตูได้ในฟุตบอลอาชีพของประเทศสเปน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นภาพรวมครับ ภาพรวมของการไป เป็นนักเตะของสโมสรอัลเมเรียในปีนั้นของธีรศิลป์ก็ยังไม่ได้เรียกว่าประสบความสำเร็จและก็ไม่ได้รับโอกาสในการอยู่ต่อที่ลาลิก้าสเปน เขาก็กลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งโดยปีนั้นเนี่ย ปี 2014 ที่เขาเดินทางไปเล่นที่ประเทศสเปนทีมชาติไทยแข่ง AFF Suzuki Cup ด้วยฮะ และสามารถคว้าแชมป์อาเซียนคัพได้เมื่อปี 2014 โดยชื่อของธีรศิลป์ แดงดาก็เริ่มหายไปหายไปหลังจากนั้นแต่การเป็นปลาเล็กในบ่อใหญ่ที่ประเทศสเปนของธีรศิลป์ในครั้งนั้น พอเขากลับมาฮะ เขาก็ยังคงความธีรศิลป์คงความเทพมุ้ยได้เหมือนเดิมและยังคงเป็นปลาใหญ่ในบ่อเล็กที่ชื่อว่าไทยลีกได้เหมือนเดิมครับเขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง เขาคว้าแชมป์ไทยลีกในปี 2016 ซึ่งยิ่งใหญ่แล้วก็เกรียงไกลมากๆกับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดหรือว่ากิเลนผยองนั่นเองรวมไปถึงการคว้าแชมป์ AFF Suzuki ครับครั้งแรกกับทีมชาติไทยในปี 2016 แล้วก็ในปีนั้นเขาคว้าแชมป์ในแบบที่ตัวเองนั้นเป็นกัปตันทีมด้วยฮะแล้วก็เป็นดาวซันโวของรายการนั้นด้วยอย่างที่บอกเลยฮะคือช่วงเวลาที่เขาอาจจะไปดูล้มเหลวที่ประเทศใดประเทศหนึ่งไปเป็นปลาเล็กในบ่อใหญ่แต่พอเขากลับมาที่อาเซียนเขากลับมาที่ประเทศไทยเขายังคงมีความเป็นปลาใหญ่ในบ่อเล็กเหมือนเดิม พาทีมคว้าแชมป์อาเซียน ยังเป็นดาวซันโวอาเซียน ยังได้แชมป์ไทยลีกซึ่งหลังจากปี 2016 หลังจากที่คว้าแชมป์ไทยลีกกับเมืองทอง คว้าแชมป์อาเซียนกับทีมชาติไทยเป็นดาวซันโวอาเซียนสมัยที่ 3 แล้วก็คว้าแชมป์อาเซียนกับทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกให้หลังจากนั้นอีกเพียงแค่2ปีฮะธีรศิลป์ แดงดาก็ตัดสินใจที่เดินทาง ไปเล่นที่ลีกต่างประเทศอีกครั้งหนึ่งโดยคราวนี้ไม่ใช่ลีกยุโรปแต่ครั้งนี้ฮะเขาไปที่เจลีกญี่ปุ่น โดยครั้งแรกของธีรศิลป์กับเจลีกญี่ปุ่นนั้นเกิดขึ้นเมื่อปี 2018 กับสโมสรซานเฟเซ่ฮิโรชิมาโดยเพียงแค่เกมแรกเท่านั้นธีรศิลป์ก็มงประตูชัยให้กับซานเฟเซ่ฮิโรชิมาสามารถเอาชนะทีมของชนาธิปสงกสินในเวลานั้นอย่างคอนซาโดเล่ซัปโปโรได้และครั้งนี้เขาก็ทำได้จริงฮะ เขาสามารถที่จะยืนระยะในเจลีกได้ในปี 2018 โดยหลังจากอยู่กับซานเฟเซ่ฮิโรชิมาในปี 2018 ครับ ธีรศิลป์ แดงดาก็กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยครั้งหนึ่งในปี 2019 และคราวนี้หลังจากที่เขาไปโชว์ฟอร์มกับซานเฟเซ่ได้เป็นอย่างดีและนั่นก็ทำให้เขาได้กลับไปเล่นที่เจลีกญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือกับชิมิสุเอสเพาและก็สามารถยิงประตูแรกได้ตั้งแต่นัดแรกที่เปิดสนามกับชิมิสุเอสเพาได้ทันที การเป็นปลาใหญ่ในบ่อเล็ก หลายต่อหลายครั้งของเขาได้สร้างประสบการณ์มากมายรวมถึงการเป็นปลาเล็กในบ่อใหญ่ของเขาก่อนหน้านี้ก็ได้สร้างประสบการณ์มากมายครับ นั่นทำให้การไปเล่นบ่อใหญ่การไปเล่นบ่อใหญ่มากๆของเอเชีย ของธีรศิลป์ แดงดาตลอด2ครั้งที่ผ่านมาไม่ว่าจะกับซานเฟเซ่ฮิโรชิมาหรือจะเป็นชิมิสุเอสเพา เขาเริ่มต้นนัดแรกด้วยการทำประตูได้ทันที แล้วก็ไม่ได้กังวลกับบ่อใหญ่ของเอเชียอย่างเจลีกญี่ปุ่นแต่อย่างใดแล้วก็กล้าที่จะเปิดโลกทัศน์กล้าที่จะไปสู้และสุดท้ายครับ การที่ประคองตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟอร์มการเล่นในสนามการที่มีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง ผ่านเรื่องราวหลายๆมากมายรวมถึงตอนที่บาดเจ็บหนักด้วย นั่นก็ทำให้ ประสบการณ์ความสามารถศักยภาพทุกอย่างช่วยเขาได้เสมอในวันที่เขากลับมาเล่นในบ่อเล็ก โดยตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมาครับธีรศิลป์ แดงดากลับมาอยู่ประเทศไทย ในฐานะนักเตะของ บีจี ปทุมยูไนเต็ด โดยธีรศิลป์เนี่ย ยังกลายเป็นปลาใหญ่ในบ่อเล็กและเพียงแค่ปีแรกกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเท่านั้นเขาก็สามารถคว้าแชมป์ไทยลีกได้สำเร็จกับสโมสรกระต่ายแก้ว และหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงสนามครับกับสโมสรเดอะแรบบิทในศึกฟุตบอล AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่พา กระต่ายแก้วเนี่ยผ่านเข้าถึงรอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จแล้วก็ในปลายปี 2021 ที่ผ่านมา เขามาสวมชุดทีมชาติไทยครับลงสนามในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนอีกครั้งหนึ่งในวัย 33 ปีที่ผู้คนหลายคนแฟนบอลหลายคนมองว่าแก่เกินแกงหรือที่เป็นประโยคที่หลายต่อหลายคนพูดว่ามุ้ยหมดแล้วแต่ในวัย 33 ปีฮะเขายังคงเก่งเหมือนเดิมเก่งเหมือนเมื่อตอนอายุ 20 ปีที่เล่นถ้วยชิงแชมป์อาเซียนครั้งแรกครับและก็ยังคงคว้าดาวซันโวมาครอบครองได้สำเร็จเป็นครั้งที่ 4 จากการลงสนามรายการนี้ 5 สมัยไม่มีใครที่จะทำได้ง่ายๆแน่นอนครับลงสนามรายการหนึ่ง 5 สมัยได้ดาวซันโวไป 4 ครั้งแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนสำคัญเลยทีเดียวครับที่ทำให้ทีมชาติไทยนั้นคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่ 6 และเป็นสมัยที่ 2 ของตัวเขาดาวซันโว 4 สมัยเรียกได้ว่า 13 ปีไม่มีใครเอาปลาใหญ่ในบ่อเล็กบ่ออาเซียนนี้ลงได้เลยฮะ และนี่ก็คือเรื่องราวปลาใหญ่ในบ่อเล็กที่ชื่อว่าธีรศิลป์ แดงดา ที่ผันตัวเองจากปลาเล็กในบ่อใหญ่ในอดีตจนกลายเป็นนักกีฬาฟุตบอลที่เก่งกาจที่สุดคนหนึ่งของอาเซียนตลอดกาลเลยก็ว่าได้ และนี่คือเรื่องราวของธีรศิลป์ แดงดาที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้ฮะในรายการ Beyond Ballthai เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยทาง YouTube ของ Main Stand Thailand และทุกท่านสามารถกลับมาติดตามรายการ Beyond Ballthai กันได้ใหม่ในทุกสัปดาห์และวันนี้ผมจอห์น ขจรยศโชคธนเศรษฐ์ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ